ดร.ศุภณัฐ อภิญญาเนี่ยก็โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าอย่างนี้คุณผู้ชมบอกว่าไม่สอนลูกอย่าคบคนพาลไม่สอนลูกอย่าทำผิดกฎหมายไม่สอนลูกอย่าละเมิดสถาบันไม่สอนลูกอย่าทำผิดซ้ำซากไม่สอนลูกอย่าอดอาหารแต่กล้าขอชีวิตลูกจากศาลแฮชแท็กพ่อตะวันเป็นพ่ออย่างวะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของ ตะวันกับแฟรงค์คือทั้งคู่เนี่ยอดอาหารเห็นว่าร่างกายผายผอมวันก่อนมีข่าวว่าตะวันอาเจียนออกมาเป็นน้ำแล้วมีเลือดด้วยนะคะวันนี้คุณพ่อของตะวันเนี่ยยื่นประกันตัวตะวันแล้วก็แฟรงค์นะคะ ที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อของตะวันคือคุณสมหมายโตตุลานนท์นะคะก็ไป ยื่นเรื่องของการ ประกันทีนี้ตะวันเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองที่ถูกศาลอาญาอนุมัติฝากขังในคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกกรณีขัดขวางขบวนเสด็จพระราชดำเนินคุณพ่อเดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาค่ะยื่นประกันตัวตะวันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเจ้าตัวอดน้ำอดข้าวอดน้ำประท้วงกรณีที่ถูกฝากขังจนทำให้อาการวิกฤต
จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้รถคันนี้ เขาใช้รถกระบะ ซึ่งตำรวจแล้วก็สื่อมวลชนบางคนเนี่ย น่าจะรู้ดี
แล้วก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติตั้งแต่
แต่วันนั้นนะเผอิญว่ารถกระบะเสีย
ยี่สิบสองกุมภาพันธ์โดยมีนายนพสินตรีระยาภิวัฒน์หรือว่าสายน้ำนะคะเป็นผู้ต้องหาในคดีพ่นสีกำแพงพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็เอาไปซ่อม เขาขออนุญาตที่จะไปงานศพของ ลุงกิจทะลุฟ้าครอบครัวทะลุฟ้า นะครับ ตอนเย็นเพราะวันนั้นเนี่ย
และมวลชนที่สนับสนุนเนี่ยก็เดินทางมาให้กำลังใจด้วยนายสมหมายซึ่งเป็นคุณพ่อของตะวันก็บอกว่าวันนี้มาขอความเมตตาจากศาลให้อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างตะวันและแฟรงค์นะคะหลังจากเมื่อวานนี้ไปเยี่ยมทั้งคู่ที่โรงพยาบาลคุณพ่อบอกอาการหนักมากโดยเฉพาะตะวันเนี่ยสู้ผอมเห็นหนังติดกระดูก
เป็นวันประกาศ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้รถคันนี้
แพทย์ประเมินอาการว่าถ้ายังไม่รับการรักษาทันท่วงที
เขาใช้รถกระบะ ซึ่งตำรวจแล้วก็สื่อมวลชนบางคนเนี่ย
อาการอาจจะหนัก เสียชีวิตได้หรือไม่ก็อาจจะไม่สามารถรักษาได้อีกเดี๋ยวไปฟังคุณพ่อค่ะ
น่าจะรู้ดี แต่วันนั้นนะเผอิญว่ารถกระบะเสีย เออวันนี้มายื่นประกันตัวของตะวันและก็แฟรงค์นะฮะทั้งสองคนเลย นะครับ เมื่อวานนี้ผมไปเยี่ยมตะวันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์โดยที่เยี่ยมแฟรงค์ตอนเช้าอาการของแฟรงค์เนี่ยแย่มากแย่สุดๆเลย เพราะว่าคนเขาผอมอยู่แล้วไง แล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยมัน ขาดน้ำด้วยขาดอาหารด้วย นะครับ เบลอไปหมดพูดไม่ได้ฟุก และครั้งสุดท้ายที่เพื่อนเขาบอกว่า ถ้าไม่ส่งไปโรงพยาบาลก็ตายที่นี่แหละ ส่วนตะวันที่ผมไปหาจนช่วงบ่ายนะครับ ร่างกายของตะวันนี่เหลือหนังหุ้มกระดูกอะ แย่มากแล้วก็การพูดจากันเนี่ยมันมีแต่เสียงกระซิบคือแทบจะไม่ได้ยินเลย แล้วก็เขาคือ มันหมดแล้วอะถ้าอีกไม่กี่วันเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถที่จะแก้ไขทันไหม ก็เลยคิดว่าวันนี้ เออขอความเมตตาจากศาลขอให้ศาลท่านเมตตาให้ออกมาเนี่ยในการที่รักษาตัวของน้องทั้งสองคนนะครับ
การที่ประกันวันนี้เราใช้หลักทรัพย์หรือใช้อะไรเป็นหลักประกัน
ก็คงคิดว่าใช้หลักทรัพย์นะครับ
เท่าไหร่ครับ
ก็
เอ่อเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าจะเป็นเท่าไหร่เนาะ
คุณพ่อเนี่ยนะคะคือคุณพ่อสมหมายเนี่ยบอกว่าถ้าศาลให้ประกันตัวเนี่ย
เออวันนี้มายื่นประกันตัวของตะวันและก็แฟรงค์นะฮะ
คือปรึกษากับภรรยาแล้วแพทย์ด้วยจะเกลี้ยกล่อมให้ทั้งคู่เนี่ยรักษาชีวิตคือเข้ารับการรักษาต่อไปอย่างน้อยก็รักษาชีวิตเอาไว้ก่อน
ทั้งสองคนเลย เมื่อวานนี้ผมไปเยี่ยมตะวันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ไอ้การต่อสู้เนี่ยเดี๋ยวว่ากันทีหลัง
โดยที่เยี่ยมแฟรงค์ตอนเช้า
ทีนี้ถ้าศาลเมตตาให้ทั้งคู่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย
อาการของแฟรงค์เนี่ยแย่มาก แย่สุดๆเลย
ให้ออกมารักษาต่อสู้ตามสิทธิ์คือถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ณตอนนี้มันยังไม่มีการต่อสู้คดีนะคะแต่สังคมก็ตัดสินว่าทั้งคู่นั้นมีความผิดนายสมหมายนั้นทิ้งท้ายว่าถ้าได้รับการปล่อยตัวจะไม่ให้ตะวันไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกต่อไปนี่ต้องดูว่า
เพราะว่าคนเขาผอมอยู่แล้วไง แล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยมัน
ต้องขีดเส้นใต้เลยนะอันเนี้ยจะให้เขากลับไปใช้ชีวิตที่เหมาะสมตามวัยเรียนหนังสือให้จบ ทางด้านสายน้ำบอกว่าการยื่นขอประกันครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่สามค่ะยื่นครั้งแรกในวันที่มีการขอฝากขังครั้งที่สองเนี่ยพ่อตะวันเป็นผู้ยื่นขอประกันแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าคดีนี้ยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนซึ่งยังไม่ถูกส่งไปที่ชั้นพนักงานอัยการตอนนี้มันใกล้จะครบผลัดแรกคือสิบสองวันก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าพนักงานสอบสวนจะมีการยื่นฝากขังในผลัดที่สองหรือไม่ขณะที่ทั้งคู่ก็เจ็บป่วยแล้วก็ไปยกตัวอย่างนี้เลยนายทักษิณชินวัตรที่ได้รับการพักโทษก็มองว่าสภาพของเพื่อนทั้งสองนั้นอาการหนักกว่านายทักษิณอีกด้วยนะคะ
ก็หลายวันแล้วนะที่อดอาหารนี่นะคะ
ใช่ อืม
เอ่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะกรณีที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์เนี่ยเรื่องของ ตะวันนี่นะคะคือตะวันกับแฟรงค์เนี่ยคุณพ่อก็บอกว่ายอมรับนะว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยมีพฤติกรรมแล้วก็ใช้วาจาไม่เหมาะสมกับเจ้าหน้าที่ แต่ว่าทีนี้เนี่ยฮะเอ่อวัน วันที่เกิดเหตุเนี่ยคือก็บอกว่าเหมือนจะเป็นการ
เออวันนี้มายื่นประกันตัวของตะวันและก็แฟรงค์นะฮะ ทั้งสองคนเลย
กล่าวหาเกินความจริงหรือเปล่าเพราะว่าเด็กทั้งสองเนี่ยนะคะจะไปทำอะไรได้เพราะว่าถ้ามีการใช้ความรุนแรงจริงเจ้าที่ก็สามารถดำเนินการขั้นเด็ดขาด
นะครับ เยี่ยมตะวันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ โดยที่เยี่ยมแฟรงค์ตอนเช้า อาการของแฟรงค์เนี่ยแย่
ขณะเกิดเหตุได้ทันที
อืม
นะคะ
สุดๆเลย
อันนี้ก็เข้าใจในความห่วงใยของพ่อ
เพราะว่า
ค่ะ
แต่ว่าต้องย้อนกลับไปดูพฤติกรรมจริงๆนะคะว่าเด็กทั้งสองนี้เป็นอย่างไรแล้วเรื่องการอดอาหารเนี่ยจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีใครสนับสนุน
ใช่
ให้ให้เด็กเนี่ยอดอาหารนะคะเพราะว่าก็ควรจะต้องเอ่อ
อืม
ส่งไป
รักษา
ตายที่นี่
มันไม่ใช่ทางต่อสู้ที่ที่ดีอ่ะใช่ไหมคะอืม
ชีวิตเอาไว้ นะคะเอาล่ะแต่ว่านี่คุณพ่อก็ออกมายื่นขอประกันตัวนะคะ
ของตะวัน
ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าพอมีข่าวนี้ออกไปนะคะใน Facebook ของดร.ศุภณัฐหรือว่าดร.นิวดร.ศุภณัฐอภิญญาเนี่ยก็โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าอย่างนี้คุณผู้ชมบอกว่าไม่สอนลูกอย่าคบคนพาลไม่สอนลูกอย่าทำผิดกฎหมายไม่สอนลูกอย่าละเมิดสถาบันไม่สอนลูกอย่าทำผิดซ้ำซากไม่สอนลูกอย่าอดอาหารแต่กล้าขอชีวิตลูกจากศาลแฮชแท็กพ่อตะวันเป็นพ่ออีหยังวะ อันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม อาการเนี่ยเห็นก็บอกว่าโอ้โห
หนักนะ
หนักหนักอยู่
อ่าแล้วแล้วมันคือถ้าไม่มีชีวิตอยู่แล้วอยากต่อสู้มันจะต่อสู้ยังไงใช่ไหมคะอ่ะมาดูคุณธนกรวังบุญคงชนะกันบ้างนะคะพูดถึงเรื่องกรณีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยในฐานะกรรมาธิการที่พิจารณาพรบนิรโทษกรรมนะคะก็มีการมาให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าตอนนี้
อืม
มันไม่มีความคิดเห็นแตกต่างในกรรมาธิการในเรื่องของคดีทุจริตแต่ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมีรายละเอียดที่แตกต่างกันบ้างแต่ว่า ทุกคนเห็นด้วยในหลักการใหญ่อันนี้คุณธนกรเลยต้องเตือนคุณชัยธวัฒน์ว่าอย่าเอาความคิดตัวเองเนี่ยมาครอบความเห็นของกรรมาธิการทั้งหมดนะคะว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่เพราะเชื่อว่ากรรมาธิการส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่าประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นความผิดร้ายแรงที่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐที่สำคัญคือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วนะคะแต่ว่าการขอแก้ไขมาตรานี้ถือเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะฉะนั้นเมื่อคนที่ทำผิดจับจ้วงล่วงละเมิดแล้วก็ทำซ้ำๆมีอัตราโทษหนักด้วยก็ไม่สมควรที่จะได้รับการนิรโทษกรรมคุณธนกรย้ำค่ะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่คู่ขัดแย้งทางการเมืองก็เลยขอเตือนแล้วก็เรียกร้องให้คุณชัยธวัฒน์เนี่ยหยุดการดึงสถาบันลงมาเกี่ยวข้องนะคะเพราะว่ามันเหมือนจะเป็นการให้ท้ายกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าได้รับการนิรโทษกรรมมันจะยิ่งเปิดช่องให้มีการทำผิดมากขึ้นซึ่งก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะคะมันถือเป็นการเหยียบย่ำน้ำใจคนไทยทั้งชาติมากขึ้นไปอีกย้ำว่าตนเองคือคุณธนกรนั้นไม่เห็นด้วยกับการรวมคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองให้ได้รับการนิรโทษกรรมค่ะทีนี้มีอดีตตำรวจค่ะที่ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้ท่านก็บอกว่ามีคนถามเยอะว่างานนี้ใครถูกใครผิดท่านก็บอกว่าใครที่ทำดีโดยสุจริตคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะตำรวจท่านที่ว่านี้นะคะคือพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรปัจจุบันเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะเปิดเผยความเห็นในเรื่องนี้สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำก็บอกว่าวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยคดีมินิพนันออนไลน์เนี่ยมันมาเป็นประเด็นร้อนแล้วก็มีการตอบโต้ทีนี้มันกระทบภาพลักษณ์ตำรวจอย่างเลี่ยงไม่ได้นะคะในฐานะตำรวจเก่ามีทั้งเพื่อนสวสื่อมวลชนมักจะถามว่าเอาละแล้วใครถูกใครผิดแล้วมันจะแก้ปัญหานี้อย่างไรคำตอบง่ายๆคือใครเป็นคนดีทำหน้าที่โดยสุจริตไม่มีผลประโยชน์ส่วนตนคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะเสมอเปรียบเสมือนกับสุภาษิตจีนแต้จิ๋วที่ท่านยกมาว่าจิงกิมปุกฟ้าห้วยเหลียงจิงลี่ปุกฟ้าฉ่ำงังซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือทองแท้ไม่แพ้ไฟสัจธรรมไม่กลัวคำติฉินนินทาขณะที่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะท่านก็เชื่อว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่บังเอิญมันมียศมีตำแหน่งก็เลยเป็นที่สนใจไม่อยากให้ไปวิตกจนเกินไปเพราะที่สุดแล้วเนี่ยทองไม่แท้มันย่อมแพ้ไฟสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมก็พูดง่ายๆว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทีนี้มาดูวิธีแก้ วิธีแก้ท่านบอกว่ามันง่ายนิดเดียวค่ะคือแก้ที่ต้นเหตุการแต่งตั้งโยกย้ายต้องเป็นธรรมผู้มีอำนาจต้องพยายามส่งเสริมคนดีให้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจสมดังพระบรมราโชวาทของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าคือถ้าทำได้แบบนี้นะคะแก้ปัญหาได้แน่นอนแต่ว่าก็ต้องตามเรื่องนี้ต่อคำตอบสุดท้ายเนี่ยมันคงอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมไทยคือต้องไม่บิดเบี้ยวก็คือตำรวจอัยการและศาลต้องร่วมกันทำเรื่องนี้ให้กระจ่างโดยเร็วความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรมเดี๋ยวใครผิดใครถูกก็จะได้รู้ส่วนตำรวจเนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนนั้นถือเป็นต้นทางแห่งกระบวนการยุติธรรมอันนี้ก็จะต้องพยายามรวบรวมหลักฐานทุกชนิดเท่าที่ทำได้ตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเพื่อที่จะได้รู้ตัวผู้กระทำผิดแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นถึงความผิดและความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาดังนั้นสรุปส่งท้ายว่าพนักงานสอบสวนต้องมีจรรยาบรรณไม่มีอคติคือต้องมีความสุจริตเป็นที่ตั้งนะคะไม่แสวงหาผลประโยชน์แล้วก็ต้องไม่ค้าสำนวนไม่ปล่อยคนชั่วลอยนวลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำตามได้แบบนี้นะคะคนดีก็จะอยู่ได้อย่างปกติสุขคนชั่วก็จะเกรงกลัวไม่กล้าทำผิดอีกส่งท้ายว่าความยุติธรรมสร้างได้รักเธอประเทศไทยทำดีได้ดีแล้วก็ทำทันทีด้วยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะตอนนี้ที่เรื่องของวงการสีกากีนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ